เราเดินไปวันเนี้ยทุกวันเนี้ยเราเจอคนสิบเอ็ดคนจะเจอคนเป็นเบาหวานหนึ่งคนเรามีคนตัดขาเดือนละเจ็ดคน จากการเป็นโรคเบาหวาน วันที่หมอบอกว่าผมเป็นเบาหวานวันนั้นอ่ะผมตรวจเจอร้อยแปดสิบ ก็เลยเป็นสาเหตุไงว่าช่องของผมอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยพาไปกินอะไรที่ไหนแล้ว มัน ไม่สามารถกินสนุกได้เหมือนเดิมแล้ว แพะทอล์ก วันที่ สิบสี่ พฤศจิกาของทุกปีวันผู้ป่วยเบาหวานโลกหรือวันเบาหวานโลกอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
ครับ
จริงวันเนี้ยเป็นวันที่ผม มันก็ไม่ได้อยากจะมาเล่าเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวถ้าผู้ ชมที่ ชมผมมาสักพักนึงอ่ะ จะได้ยินผมพูดบ่อย ว่าผมเป็นมนุษย์น้ำตาลในเลือดสูง ก็คือผมป่วยเป็นโรคเบาหวาน ผมป่วยเป็นโรคเบาหวานมาตั้งแต่ประมาณ ประมาณสองปีจะเข้าสองปีแล้วอ่าผมเป็นมนุษย์น้ำตาลในเลือดสูงมาประมาณสองปีแล้ว ก็คือจริงๆอ่ะก่อนหน้ามันมีตัวเลขมันจะเริ่มบอก จากการตรวจสุขภาพ การทำงานที่บริษัทเป็นมนุษย์เงินเดือนอย่างผมหรือว่าคนที่มีโอกาสผมอยากให้ไป ตรวจสุขภาพสักปีละครั้งดูน้ำตาลดูความดันดูค่าไตดูค่าไขมันดูค่าอะไรร่างกายหน่อย เพราะว่า เมื่อมันเจอเร็วมันรู้ตัวเร็วมันดีกว่า เมื่อก่อนหน้านี้ประมาณห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วห้าปีที่แล้วได้ ผมเริ่มโดนหมอเตือนครั้งแรกนะ น้ำตาลสูงมีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ก็คือค่าน้ำตาลผมเริ่มเกินร้อย
ค่าปกติเท่าไหร่อะไรยังไงอยากจะรู้ครับ
โอเค คนที่น้ำตาลปกติอยู่ประมาณแปดสิบ ต่ำกว่าแปดสิบบวกลบแปดสิบนิดหน่อยไม่เกินร้อย คนที่ถ้าเกินร้อยอ่ะ หมอเขาจะเรียกเป็นผู้มีความเสี่ยงโรคเบาหวาน แต่ถ้าเกิดว่าเกินร้อยยี่สิบเมื่อไหร่ หมอเขาจะบอกว่าคุณควรไปตรวจเบาหวาน วันที่หมอบอกว่าผมเป็นเบาหวานวันนั้นอ่ะผมตรวจเจอร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวนะเฮ้ยมันเกินเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ก็คือเราเราตรวจปีหนึ่งแล้วอีกปีหนึ่งเราก็หายไปไงแต่ปีก่อนหน้านี้มันสะสมสะสมสะสมมาแล้วจนระบบร่างกายในการที่จะจัดการกับน้ำตาลอ่ะมัน มันไม่ดี พอมันไม่ดีปุ๊บว่าอีกปีหนึ่งผมก็ไม่ได้ระวังอะไรผมก็กินใช้ชีวิตปกติ น้ำตาลไปร้อยแปดสิบ
ไอ้กินชีวิตปกติพี่นี่อาหารเป็นยังไงอะ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าตอนก่อนที่ตอนผมไปเริ่มเป็นผู้มีความเสี่ยงเบาหวานแล้วอ่ะผมก็ปรับแล้วนะแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ได้ปรับมาก แต่ก็ยังไปกินไปอะไรอยู่ ก็เลยเป็นสาเหตุไงว่าช่องของผมอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยพาไปกินอะไรที่ไหนละ เพราะว่าพฤติกรรมการกินผมต้องเปลี่ยนไป มัน ไม่สามารถกินสนุกได้เหมือนเดิมแล้ว ทั้งเรื่องของ รสชาติที่เคยชอบแล้วก็เรื่องของปริมาณที่เคยกิน เราต้องปรับพฤติกรรมปรับทุกอย่างเพราะเราคือคนป่วยเราต้องเป็นคนป่วยที่รู้ตัว คือเมื่อก่อนชอบกินหวานยังไงใช่ไหมเชงเออเชงรู้จักร้านบางหวานปะ
เคยได้ยินครับเคยได้ยิน
เออผมชอบเข้ามากเลยเมื่อก่อน
ครับผม
ผมเข้าคนเดียวผมเข้าได้ ผมเข้าไปกินในเนี่ยไอ้ปังภูเขาไฟอ่ะ
คนปกติเขาไม่เข้าคนเดียวเหรอพี่
ก็มันมันจานมันใหญ่ไง
อ๋อ
จานมันใหญ่มันควรกินสี่คน
เราสั่งจานเล็กได้ไหม
เขามีอยู่ไซส์เดียวตอนนั้นประมาณร้อยหนึ่งเนี่ยแหละผมจำไม่ได้บวกลบนิดหน่อยราคาประมาณร้อยหนึ่ง
มีไซส์เดียวเลย
จานเท่าเนี้ยง่ายๆจานใหญ่กว่า iPad เนี่ยเออจานใหญ่กว่า iPad
แล้วในนั้นมันมีอะไรบ้างครับ
มีขนมปัง ใช่ไหมแล้วก็ราด พุกไอไอน้ำแข็งป่นแล้วก็ไมโล
น้ำแข็งป่นบิงซูอย่างนี้ไหม
อ่ะมันไม่ได้เป็นบิงซูเป็นน้ำแข็งใสอ่ะ อ่า
ก็น้ำแข็งใส
อ่าน้ำแข็งใสกับบิงซูไม่เหมือนกันนะบิงซูจะละเอียดกว่าแต่มันก็สูงขึ้นมาแล้วก็ราดด้วยโอวัลตินโรยด้วยนมข้นหวาน แล้วก็ตรงข้างในอ่ะระหว่างขนมปังกับไอตัวไอน้ำแข็งใสมีวิปครีมอยู่ข้างใน
โอ้โห
เออจานขนาดเนี้ยเออสูงอย่างนี้เลย
แป้งกับน้ำตาลทั้งนั้นเลย
ถ้าเดี๋ยวหาหารูปเจอเดี๋ยว insert รูปให้ดู
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยววางเดี๋ยวขึ้นโชว์ตรงเนี้ยว่ามัน มันก็จานใหญ่อ่ะคือผมกินผมว่ากินผมกินปกติ
กินคนเดียว
เออกินกับแฟนเก่าก็มี
แล้วกินบ่อยไหมครับ
ก็โอ้ก็บ่อยอยู่นะ แต่ว่า
สัปดาห์หนึ่งกินกี่ครั้งอ่ะพี่
มันไม่ถึงสัปดาห์ละครั้งหรอกมันก็เดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแต่กินทีใครก็ตกใจว่าโห แดกคนเดียวเลยเหรอลองเป็นเบาหวานนะ แล้วยิ้มไม่เป็นหรอกโธ่เรื่องคนแก่ เดี๋ยวเป็นค่อยรักษา
อันนี้คือเวลาพี่กินของหวาน
เออ
แล้วกินของคาวนี่พี่ได้ใส่อะไรที่มันหวานหวานไหมเวลาปรุง
ถ้าเกิดกินของคาวถ้าเกิดเป็นอาหารปกติผมก็กินเหมือนคนอื่นเขาแหละสั่งกะเพรามาผมก็ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นทางทรงก๋วยเตี๋ยวทรงเส้นนะผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวอะซดน้ำซุปสุดคำสุดท้ายได้ยินเสียงน้ำตาลดังแกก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 อะ คือน้ำตาลยังเป็นทรายอยู่ข้างล่างอะ
โอ้
เออหรืออย่างกินไอเนี่ยผัดซีอิ๊วอะ
อืม
เคี้ยวดังกรุบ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 อะ
พี่แดกเฉาก๊วยดีไหมอ่ะ
มันมันไม่อร่อยไงเฉาก๊วยก็แดก
โอ้
อืมเฉาก๊วยก็กินคือแต่ว่ามันเราเรามีความสุขกับการกินหวานแล้วเราก็ไม่คิดว่า ไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะเออแล้วน้ำตาลผมใส่ทีเมื่อก่อนอ่ะไอ้ช้อนช้อนช้อนก๋วยเตี๋ยวอ่ะผมใส่สองช้อนอ่ะไม่ใช่ช้อนชานะ
ช้อนซดแกงเนี่ย
เออช้อนก๋วยเตี๋ยวผมใส่สองช้อน เออผมว่ามันเป็นรสชาติที่อร่อยสำหรับผมในตอนนั้น แล้วก็กินใช้ชีวิตอย่างเงี้ยมาตลอด โดยที่มันก็ไม่ได้คิดหรอกว่าถึงวันหนึ่งมันจะพัง พอถึงวันที่มันเริ่มเตือนเราก็กินน้อยลง แต่ว่าก็ยังแอบปรุงอยู่บ้าง แต่ทุกวันนี้คือไม่ปรุง อ่าเราก็เริ่มมาออกกำลังกาย เริ่มมาดูแลตัวเอง มากขึ้น ตะกี้ย้อนกลับมาที่ตะกี้ก่อน ที่พอผมบอกว่าหมอก็ไล่ไปตรวจไล่ให้ไปตรวจละเอียดขึ้น พอเขาไปตรวจละเอียดขึ้นอ่ะ ก็ไปตรวจค่าน้ำตาลสะสม ค่าน้ำตาลสะสมคนปกติมันจะอยู่ไม่เกิน ห้าจุดห้า คนที่มีความเสี่ยงจะอยู่ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า อะไรประมาณนี้ รู้สึกผมจะอยู่ประมาณแปดมั้ง
โอ้
อืม
เลยไปไกลเลยนะ
เลยไปไกลอยู่ คืออย่างตอนเนี้ยผมก็อยู่ประมาณหก ผ่านมาเกือบเกือบสองปีอะตอนเนี้ยเลขของผมมาอยู่ในเลขที่ของคนที่มีความเสี่ยงบวกบวก ก็คือประมาณน้ำตาลในเลือดก็อยู่ประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบ บางช่วงอาจจะไปเกเรหน่อยจะไปร้อยห้าสิบ ส่วนน้ำตาลสะสมอยู่ประมาณหกจุดห้าแต่ก็ไม่ไม่ถึงเจ็ด อ่าก็จะอยู่ประมาณเนี้ยคือคนเป็นเบาหวานมันจะสวิงไปสวิงมาอย่างเงี้ยแหละอ่าช่วงไหนช่วงไหน ปีรอบเนี้ยตรวจมาผลตรวจไม่ดี โดนหมอด่า ก็จะเก็บไปเข้ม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 แล้วก็สามเดือนเจอกันหมอชมอืม จตุรงค์คุณดูแลตัวเองดีมากเลยเนี่ย อ่ะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับหมอขอบคุณครับกลับมาแดกครับ มันมันผมว่าเป็นหลายๆคนก็เป็นแต่ว่าเราก็พยายาม ค่อยๆปรับชีวิตของเราไปเรื่อยๆให้เรา กินแล้วเรามีความสุขให้เราอยู่แล้วเรามีความสุขอ่ะเออแต่มันก็ต้องค่อยๆปรับอย่างเมื่อก่อนเนี้ย เราไปเราสั่งกินเค้กกินอะไรกับคนอื่นได้ เห็นผมถ่ายรูปเล่นหรือผมไปไหนไปเที่ยวไหนก็ตามแต่ น้องสาวผมหลานๆผมชอบไปกันไงเขาก็สั่งเค้กสั่งน้ำหวานกันเมื่อก่อนผมไปกินกาแฟอย่างเงี้ยผมก็กินคาปูหวานมัน สั่งอย่างนี้เลย คาปูหวานมัน แต่ทุกวันนี้อะอเมริกาโน่ไม่หวาน
อเมริกาโน่มันไม่หวานอยู่แล้วหรือเปล่า
เอ่อคนไทยอ่ะบางทีเขาก็ชอบกินหวานเนาะ เพราะว่าผมก็เห็นบอกเอาอเมริกาโน่หวานปกติอเมริกาโน่หวานปานกลางแต่ว่าคนถ้าเป็นอเมริกาโน่จริงๆก็คือการชงกาแฟสไตล์อเมริกาก็คือกาแฟแล้วก็เอาใส่น้ำแข็งใส่น้ำเปล่าผสมให้มันเจือจางแค่นั้น
ครับ
อ่านี่คืออเมริกาโน่
ใช่
อ่าแต่ว่าคนไทยมากินอย่างเอสเย็นอย่างเงี้ยคนไทยยังเพี้ยนกลายเป็นเอสเย็นเลย ใช่ไหม
เพราะว่าเอสเปรสโซ่มันไม่เย็น
ใช่อืมแต่นั่นก็แล้วอย่างไอ้การเป็นคนไทยเนี่ยมันฮาอยู่อย่างหนึ่ง ไม่รู้จะใช้คำว่าฮาหรือคำว่าอะไรดีมันมีคำหนึ่งของคนไทยที่แม่งทำให้คนไทยเป็นผู้ป่วยเบาหวานเยอะมาก กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
อืมเคยได้ยิน
เคยได้ยินใช่ป่ะคือแล้วขนมไทยอ่ะ เออกูอยากจะ ย้อนกลับไป จัดการกับ มาริกิมาป่ะ
เท้าทองกีบม้า
เท้าทองกีบม้าเออในสมัย นั้นอ่ะ
ครับครับ
ที่เอาขนมไทยเข้ามาจากโปรตุเกสอ่ะ
อืม
อืม หลังจากนั้นมาหวานเจี๊ยบ <laughs> ขนมไทยเราหวานทุกอย่าง
โทษนะ โทษนะพี่แล้วผมเคยได้ยินว่าคนเป็นเบาหวานเนี่ยเขาแบบ อะไรอ่ะมันจะมีคำพูดแบบใกล้ๆกันก็คือแบบอะไรตัดขาอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือไม่ก็แบบ ขึ้นตาหรือไม่ก็แบบฉี่มดขึ้นอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แผลหายากอันนี้ยังไงพี่
คือไอ้คนคนเป็นเบาหวานเนี่ย เมื่อก่อนอ่ะมันอาจจะไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการ ตรวจแล้วก็ไม่ได้มีการตรวจสุขภาพที่ดี ส่วนใหญ่แล้วอ่ะมารู้ตอนไหนรู้ตอนเป็นแผล
อืม
คือไม่รู้ตัวเองเป็นเบาหวาน แต่รู้ตอนไหนรู้ตอนที่ตัวเองมีแผลที่ขา อย่างนี้ผมขออธิบายอย่างนี้ก่อนคือต้องบอกกับผู้ชมก่อนนะว่าผมเองไม่ใช่หมอผมเองไม่ใช่นักดูแลสุขภาพผมเป็นแค่ผู้ป่วยเบาหวานที่ยังรักษาไม่หาย และอยู่ในขั้นตอนการรักษาอยู่ นะครับซึ่งเบาหวาน เนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอินซูลิน เป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการจัดการกับน้ำตาล เอาแบบอธิบายเข้าใจง่ายๆเลยเมื่อมีน้ำตาลเข้ามาอินซูลินจะทำหน้าที่เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นไขมันและให้มันไหลเข้าไปอยู่ในเลือด แต่ถ้าคนที่ อินซูลินไม่ดี อินซูลินทำงานน้อยหรือไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ น้ำตาลที่เข้ามามันจะกลายเป็นไขมันไม่หมดแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำตาลอยู่ในเลือด พอน้ำตาลอยู่ในเลือดปุ๊บเลือดอ่ะมันวิ่งไปทั่วร่างกายเมื่อตรงไหนมีแผลเลือดมันก็ทำหน้าที่ในการซ่อมแซมแผล นึกออกเนาะแต่คนที่เป็นเบาหวานรู้อีกทีนึงหน่อยเท้าที่อยู่ปลายสุดไกลสุดของร่างกายไปเป็นแผลไม่ว่าจะเป็นแผลฟกช้ำหรือเป็นแผล
ครับ
โดนบาด เลือดไม่สามารถไปซ่อมแซมแผลได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบคทีเรีย ทำงาน ติดเชื้อ ต้องตัด อันนี้คือ ส่วนใหญ่คือคนที่มาขนาดนี้ได้คือคนที่ หนึ่งคือไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น สองคือรู้ว่าเป็นแต่ก็ปล่อยให้ให้หวานไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่ปรับพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตหรือถ้าเบาหวานขึ้นตา ก็อาจจะทำให้ตาบอดได้ซึ่งตัวผมเองก็ต้องตรวจปีละครั้งเหมือนกันเขาจะเอาตัวขยายม่านตาหยอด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 แล้วก็เอาแสงมายิงดูเขาเรียกวัดดูว่าเบาหวานเนี่ยขึ้นตาหรือเปล่า อันเนี้ยคือปัญหาแล้วก็คือความวุ่นวายเมื่อเป็นเบาหวานมันมีทั้งวุ่นวายมากกว่านั้นอีกนะมีทั้งไปลงไตไปตรงนู้นไปตรงนี้ไปตรงนั้นเพราะน้ำตาลบางทีเข้าไปในเลือดมันทำให้เลือดเป็นพิษได้ด้วย มันก็เข้าพอเลือดเป็นพิษ มันก็ทำให้อะไรต่อมีอะไรมันมันพังได้หมดเลยหรือว่าเลือดก็หนืดเลือดหนืดอุดตันหัวใจก็น็อกอุดตันสมองก็เออ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องควรระวังเขาเลยต้องให้ ไปออกกำลังกายเพื่อให้ระบบหัวใจดีขึ้นสูบฉีดเลือดดีขึ้นมันจะได้ไม่อุดตัน แล้วก็ รวมถึง
ไอ้ที่ว่าฉี่มดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ฉี่มดขึ้นเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ฉี่เรี่ยราดไง เออสมัยก่อนคนก็อาจจะฉี่เรี่ยราดเลยเห็นได้มดขึ้นฉี่ตามต้นไม้ฉี่ตามอะไรสมัยนี้ไม่มีใครฉี่มดขึ้นดู
เอ่ออันนี้ผมถามพี่เอ๋เป็นการส่วนตัวอันนี้ อืมอืมขอโทษนะพี่เอ๋เคยทำการทดลองไหมว่าเอ้ยลองฉี่ทิ้งไว้แล้วทดสอบว่ามดขึ้นไหม
กูอยู่คอนโด มดไม่ขึ้นคอนโดกูอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ลองไปฉี่บ้านมึงดูไหมล่ะ อย่างนี้อ่าแล้วความความคนไทยเนี่ยมันมีความไม่รู้เกี่ยวกับเบาหวานอยู่ก็เยอะแล้วก็ความไม่รู้บางทีหมอก็ไม่ได้บอกหรือว่าทางหน่วยงานที่ ที่ดูแลตรงเนี้ยเขาก็ไม่ได้มาบอก เพราะว่าอะไรผมก็ไม่รู้อาจจะกลัวการตระหนกกันเกินไปกลัวการตกใจกันเกินไปเราพบคนเป็นเบาหวานอะอืม เดือนหนึ่งเพิ่มขึ้นประมาณสองร้อยคน
ต่อเดือน
ใช่เรามีคนตัดขา
คนใหม่ใช่ไหมคนใหม่ไม่ซ้ำหน้าใช่ไหม
อ่า อ่า คือง่ายๆอ่ะเราเดินไปวันเนี้ยทุกวันเนี้ยเราเจอคนสิบเอ็ดคนจะเจอคนเป็นเบาหวานหนึ่งคน
โอ้โหเยอะอยู่
ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว แล้วยังไม่พอเรามีคนตัดขาเดือนละเจ็ดคน จากการเป็นโรคเบาหวาน
เชี่ย
คือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหรือรู้แล้วยังดื้อ ผมเลยไม่ดื้อไง
เป็นไปได้ไหมครับว่าส่วนหนึ่งมาจาก การ marketing คือคนที่เป็นนายทุนเขาไม่อยากให้ระแวดระวังเรื่องนี้เพราะขนมหวานๆจะได้ขายดีอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงเนี้ยส่วนหนึ่งอ่ะผมมองว่าทางภาครัฐก็ ก็ดูตรงนี้อยู่ไม่งั้นมันจะไม่มีเรื่องที่ลดภาษีน้ำตาลหรอก เพราะว่าเมื่อเป็น เมื่อคนป่วยแล้วอ่ะ ก็ต้องใช้เงินของรัฐบาลในการรักษาไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทหรือประกันสังคมหรือสิทธิผู้ป่วยอะไรต่างๆ ถูกไหมเพราะค่ารักษามันก็แพง
ครับผม
ก็เขาเลยใช้วิธีการ มีภาษีน้ำตาลเกิดขึ้น อ่าเครื่องดื่มอะไรก็ตามแต่ที่มีความหวานเยอะๆ เขาก็ให้ ลดลงเพื่อให้มันปลอดภัยมากขึ้นแต่ผมว่าคนอายุเท่าผมเนี่ย
ครับผม
หรือมากกว่าผมพอสมควรนิดหน่อยนะ น่าจะเป็นเบาหวานกันเยอะแล้วก็ เด็กรุ่นใหม่อ่ะจะเป็นกันน้อยลงเพราะว่าเทรนด์สุขภาพมันมามากขึ้นเด็กเข้าถึงเรื่องพวกนี้มากขึ้นสมัยรุ่นผมมันยังไม่มีคำว่ากินคลีนยังไม่มีคำว่านับแคลยังไม่มีคำว่า ไอ เอฟ ผมเพิ่งมาได้ยินตอนผมอายุสามสิบปลายๆซึ่งมันก็ต้องเป็นสิ่งที่เรียนรู้ใหม่มันจะไม่เหมือนกับเด็กที่เกิดมาในยุคนี้ซึ่งเขามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องปกติ ผมมองว่าเทรนด์คือตอนเนี้ยมันจะสูงขึ้น สักพักหนึ่งให้คนรุ่นผมเป็นกันครบก่อน พอคนรุ่นผมเป็นกันครบแล้วอ่ะคนรุ่นเชงอ่ะอาจจะมีประมาณหนึ่งแต่จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
ครับผม
ผมผมคิดว่าเป็นมันเทรนด์มันจะมาเป็นอย่างนั้น
แล้วสุดท้ายเนี่ยพี่เอ๋พี่อยากจะฝากบอกอะไรกับท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับโรคเบาหวานครับ
จริงๆเรื่องโรคเบาหวานมันก็ ทุกคนมีโอกาสเจอ เอ่อคนเป็นเบาหวานน่ะมันจะมีทั้งหมดอยู่สี่ประเภทแต่ผมขอพูดถึงสองประเภทแล้วกันประเภทแรกคือร่างกายผลิตอินซูลินไม่ได้เลยประเภทเนี้ยน่ากลัวคือต้องฉีดอินซูลินเข้าท้องตัวเองตลอดเวลา บางทีพวกคนกลุ่มเนี้ยที่ป่วยอย่างเงี้ยใช้ชีวิตลำบาก เพราะว่า พอฉีดปุ๊บอินซูลินทำงานเยอะเกินไปน้ำตาลก็ตกพอน้ำตาลตกก็เวียนหัวต้องหาน้ำตาลเติม พอเติมน้ำตาลไปจังหวะที่อินซูลินกลับไม่ทำงาน น้ำตาลก็เกินอีก เดี๋ยวฉีดเดี๋ยวเติมเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวเติม
โอ้ทรมาน
ชีวิตวุ่นวาย
ทรมานครับทรมาน
แบบที่สองคือแบบที่ผมเป็นแล้วก็คือแบบที่คนเป็นเบาหวานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเป็น ก็คือเป็นภาวะที่ค่อยๆทำให้อินซูลินมันค่อยๆเสื่อมลงเสื่อมลงซึ่งปัจจัยที่จะเกิดได้ก็คือกรรมพันธุ์แล้วก็การใช้ชีวิต กรรมพันธุ์มาก่อนซึ่งจริงๆแม่ผมก็ รู้สึกแม่ผมก็เป็นนะแต่ผมคุยกับน้องสาวหลังๆผมเริ่มไม่มั่นใจว่าตอนนั้นที่เขาเป็นเพราะเขาป่วยหรือด้วยหรือเปล่า บางทีการป่วยด้วยโรคบางโรคมีผลต่อการเป็นโรคเบาหวานได้ แล้วก็ พฤติกรรมการกินของผมมันก็ค่อนข้างที่จะแย่ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าอินซูลินที่มันทำงานหนักมาตลอดอ่ะ มันก็ขี้เกียจบ้างอืมวิธีการแก้อย่างที่ผมบอกไป ปรับพฤติกรรมการกินออกกำลังกาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือก็ฝากกันนิดนึงคือช่องของผมตอนนี้มันมีการเปลี่ยนไปเยอะ จากที่พากันไปกินพากันไปเที่ยวหรือไปรีวิวนู่นนี่นั่นอาจจะด้วยที่ว่าผมทำอยู่คนเดียวละตอนนี้ไม่ได้มีคนมาช่วยทำด้วยเท่าไหร่แล้วอาจจะมีน้องเชงมาช่วยใน รายการแพะทอล์กแต่ยังก็ยังจะมีอย่างอื่นที่จะไปทำกันต่อแต่ว่าจะค่อยๆนำเสนอต่อไปเรื่อยๆใน ช่วงในตอนต่อๆไปยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันนิดนึงนะครับอย่าลืมกันช่องแพะแทะโฟมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ